สวัสดีค่ะ พบกับหมอปูนะคะ พร้อมเทคนิคการสลายอาการนิ้วล็อกมือชานะ วันนี้นะคะเราก็เจอเคสเยอะมากเลยเขากับทำงานเยอะยกของหนักเป็นประจำนั่นเองนะคะ แต่บางท่านยังไม่รู้ว่าสาเหตุจริงๆอ่ะมันมาจากอะไร สาเหตุนะคะมาจาก ซี ห้า ถึง ที หนึ่ง นั่นเองนะ บางครั้งนะคะการที่เรายกของหนักเกินกำลังทำให้เกิดการคดการเคลื่อนหรือการทรุดของกระดูกได้ การคดการเคลื่อนของกระดูกนะคะ มันจะไปกดทับเส้นประสาทที่มันเชื่อมโยงมาจาก ซี ห้า ถึง ที หนึ่ง นั่นเอง เส้นประสาทตัวนี้นะคะ มันจะมีทั้งหมด สาม เส้นนะ ลอดลงมาจากไหปลาร้าของเรานะ แล้วก็ส่งมาถึงเส้นแขนที่มาของเส้นประสาท สาม เส้นแขนนั้นก็คือ เรเดียส นะคะ เส้นบน มีเดียส นะคะ แล้วก็อันนานั่นเอง เส้นประสาท สาม เส้นนี้จะควบคุมการทำงานของแขนทั้งหมดนะคะ อ่า และก็ทำให้มือของเรานะคะ เกิดการล็อกหรือชานั่นเอง ส่วนใหญ่จะเกิดกับผู้สูงวัย เพราะว่าใช้งานมาเยอะนั่นเองเนาะ อ่า แต่ไม่ใช่ว่าเฉพาะผู้สูงวัยจะเป็นนะคะ ช่วงนี้คนหนุ่มคนสาวก็เป็นกันได้นะคะ เออ เพราะว่าอาหารการกินหรือ อ่า ปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ มา เรามาดูว่าการเช็คอาการนะ นิ้วชาดูยังไงนะคะ ก็คือการคึงกดลงไปอะตรงฝ่ามือหรือว่าบริเวณที่เรามีอาการนั่นเอง ถ้าเรากดไปแล้วเรารู้สึกแปรบจี๊ดแซบซ่าไปถึงปลายนิ้วนะคะ นั่นนะคะคือการอักเสบของเอ็นขั้นรุนแรงนะ อ่า พอมันเกิดการอักเสบขั้นรุนแรงมันจะเกิดการรัด การรัดหรือการรั้งเข้าไปทำให้นิ้วเราจะล็อกอยู่อย่างเงี้ย อ่า บางคนก็เป็น I love you เลย love you ค่ะ จริงๆไม่ใช่รักนะคะ แต่มันล็อก มันเอาไม่ออก
เบาขึ้นไหมคะ
อ่ามันเอาไม่ออกนะขยับไม่ได้
เป็นยังไงบ้าง โล่ง
บางคนก็จะเป็นตอนเช้า
โล่ง ตอนแรก
ตื่นขึ้นมามันก็จะค้างอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกยกอ่ะยกแขน
ค้างนะคะ
เป็นไงบ้าง
เออ กดอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกยกได้เท่าไหร่
เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการทำอ่าของเรานะคะ
อันนี้ แค่นี้คือเจ็บเลยอ๋อ
คือนวดตอกเส้น
อันนี้สบายแล้ว
ดังนั้นเราก็จะทำการสับร่องกล้ามเนื้อชั้นแรก
อันนี้ก็คือ ใช้ใช้ใช้แขนเยอะแล้วก็อยู่ในท่าเดิมๆนานต่อวันเนาะ
ให้พังผืดมันสลายออกไปก่อนนั่นเองนะคะ เราก็ค่อยๆเซาะนะคะ
อันนี้ตรงเนี้ย
หรือเคาะ
มันตึง
เคาะร่องลงมานะคะเพื่อเปิดร่องกล้ามเนื้อชั้นแรก
เราก็ทำการ ไล่ไป
อ่าหลังจากนั้น
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปสร้างอีกทีนึง
เราก็จะทำการเคาะลงไปลึกขึ้นเน้นอาการนั่นเอง
เพราะว่าเราเราเราจะสาธิตให้ดูว่าคนที่มีอาการแบบเราเนี่ยค่ะ
เพื่อให้ไปถึงเส้นเอ็นเส้นประสาท
อ่า จะต้อง
พอเส้นเอ็นเส้นประสาทโดนการกระตุ้น
ลงร่องกล้ามเนื้อยังไงบ้าง เพราะบางคนเนี่ยเขาไม่ไม่รู้ว่าเออ
โดนการกระตุ้นโดยการเคาะนะคะ ใช้แรงสั่นสะเทือนเข้าไป
ฉันเป็นแบบเนี้ยแล้ว ก็ต้องทำ
มันก็จะทำการ
บางคนก็จะกินยาซื้อยาอย่างเดียวแต่ว่า
นี่กระตุ้นมาถึงปลายนิ้วของเราเลยนะคะ
ของเราก็คือเหมือนตอบกับที่ที่อย่างนี้ด้วย
เส้นประสาทของเราเยอะมากนะคะ
ก็ประมาณยี่สิบนาทีเนาะที่แบบเออเริ่มเบา
มาถึงปลายนิ้วนะคะ เส้นประสาทเยอะมาก เราทำการกระตุ้นเส้นประสาทให้ทำงานอย่างเต็มระบบนั่นเอง
แล้วเดี๋ยวมันจะมีตรงหัวข้อศอกด้วย
นะไปทุกนิ้วเลย
อ่ะ
ไม่ใช่เฉพาะนิ้วที่เรามีอาการนะคะ
อืม
ไปทุกๆนิ้วเลยนะคะ และคราวนี้ค่ะ นิ้วไหนที่ยังไม่มีอาการก็จะสามารถยับยั้งอาการ และนิ้วไหนที่มีอาการแล้วก็จะสามารถบรรเทาอาการได้อย่างได้ผลและเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำนั่นเองเนาะ เพราะหลังจากเราทำเสร็จมันก็จะเบาสบายเลยนะคะ หรือบางท่านนะเป็นมานานแล้วเป็นมาหลายปี อาจจะต้องใช้เวลามากกว่าหนึ่งครั้งในการดูแลสลายอาการนะ แต่รับรองจากหมอปูได้เลยว่าคุณดีขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกแน่นอน ใครนะคะที่มีอาการนิ้วล็อกมือชา แขนขายกไม่ขึ้นอ่อนแรงนะคะ
ตอนแรกยกอ่ะยกแขนขึ้น
ให้ลองเข้ามาดูลองเข้ามาทำกับ
เป็นไงบ้าง ตอนแรกยกได้เท่าไหร่
นวดตอกเส้นดูบัวของเรา
แค่นี้
ไอ้
แค่นี้แค่นี้คือเจ็บเลย
รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้สบายแล้ว
ใช่
อ่าโอเคอันนี้ก็คือใช้ใช้